อาจจะได้ยินได้ฟังว่าการบวชทดแทนคุณมารดาบิดาหรือบวช เป็นประเพณีเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไร อันนี้คือเป็นคำที่ฟังมาอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้นะแต่ว่าประมาณนี้แหละ อาตมาในบวชตามประเพณีนะเพราะว่าความรู้สึกในเบื้องต้นก็คือ ไม่ยินดีในการบวช มีความตั้งใจว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่บวช เพราะว่าเราไม่ชอบเพศนักบวช และไม่ได้เรียนรู้ศาสนาใดๆเลยไม่มีความรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร บวชบนพื้นฐานของความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรให้โยมแม่ภูมิใจแค่นั้นเอง และไม่คิดจะศึกษาเล่าเรียนใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นความโชคดีตรงที่ว่า ครูบาอาจารย์เห็นประโยชน์ของการศึกษา เลยอยากจะมอบส่วนของการศึกษาที่ท่านได้เรียนรู้มาก่อนนั่นแหละถ่ายทอดมาให้เรา ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนบ้าง และก็ทำให้เรามีวิธีในการใส่ใจในเรื่องราวต่างๆบ้าง จากที่บวชตามประเพณีก็เริ่มเห็นความรู้สึกที่มีศรัทธาต่อพระผู้มีพระภาค ว่าพระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมายาวนานนับแต่ได้รับการพยากรณ์ในคราวที่พระองค์เป็นสุเมธดาบส เสียสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป สละบุตรภรรยา สละราชสมบัติบางครั้งสละแม้กระทั่งชีวิต สั่งสมอบรมบารมีของพระองค์เพื่อการตรัสรู้ธรรมและนำธรรมะมากล่าวสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยศรัทธาตรงนี้ก็เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียน แต่ในส่วนเบื้องต้นตอนบวชตามประเพณีนั่นแหละ บุคคลที่รู้สึกปลื้มใจเนี่ย ไม่หนีไปจากบุคคลผู้เป็นบุพการี ตอนนั้นไม่ทราบหรอกนะว่า บุญบาปเป็นอย่างไรแต่รู้ว่า โยมแม่เนี่ยดีใจ ดีใจแบบเราเห็นสีหน้าเลยรู้เลยว่าโยมแม่ดีใจความรู้สึกดีใจตรงนั้นน่ะคงจะเป็นไปด้วยอำนาจของความศรัทธาเลื่อมใสที่เห็นผ้าเหลือง อยู่บนกายของพระลูกชายอย่างนี้เป็นต้น จากโดยปกติ คนแถวบ้านนอกนะอาตมาอยู่ชนบทนะ ในคราวที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับงานบุญโดยมากคนจะเดินทางไป ทำบุญช่วงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำนี่เป็นปกติส่วนวันธรรมดามีไปบ้าง ส่วนการตักบาตรเนี่ยก็จะตักบาตรเป็นประจำหลังไหนตักบาตรตอนเช้าก็หลังนั้นแหละตักบาตรหลังไหนไม่ใส่บาตรก็ไม่ใส่บาตร พูดง่ายๆว่าเดินผ่านบ้านนี้ไม่เคยใส่บาตรเลยอย่างนี้ก็มี เดินผ่านบ้านนี้ใส่บาตรทุกวันอย่างนี้ก็มี แต่เมื่อพระลูกชายเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้ คือโดยมากบวชทดแทนคุณมารดาบิดาบวชตามประเพณีเนี่ยสามเดือนในพรรษา ปรากฏว่าแม่ได้มีโอกาสเข้ามาวัดบ่อยขึ้น จากเข้าวัดแปดค่ำสิบห้าค่ำกลับมาวัดบ่อยขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำก็มาวัด นำอาหารใส่ปิ่นโตมาณเวลามาทำบุญอะไรเกิดขึ้น เวลาที่มาทำบุญไม่ใช่ถวายอาหารเฉพาะพระลูกชายเท่านั้น พระทุกรูปที่อยู่ในวัด ได้มาถวายอาหารได้กล่าวคำถวายภัตตาหารแก่สงฆ์อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในส่วนเบื้องต้นเราอาจจะมองว่าโยมพ่อโยมแม่ของพระแต่ละรูปแต่ละรูปที่บวชเข้ามานั้นอาจจะไม่ได้อะไรถ้ามองโดยวัตถุนะ มันไม่มีอะไรจับต้องได้ ไม่ใช่บวชมาแล้วเอา อยู่ดีๆก็มีคนมาสร้างบ้านให้หลังหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีคนซื้อรถให้คันหนึ่งมันไม่ใช่อย่างนี้ แต่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจของบุคคลผู้เป็นบุพการีไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพี่ป้าน้าอา ต่างมีความรู้สึกดี ต่อการเข้ามาในพระศาสนาโดยอาศัยพระลูกชายพระหลานชาย พระพี่พระน้องพระเพื่อน และแต่ว่าเราอยู่ในฐานะไหน และเวลาที่ชนเหล่านั้นเข้ามาอะไรที่เกิดขึ้นกับเขาศรัทธา ศรัทธาเป็นส่วนเบื้องต้น ที่จะทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นในจิตในใจของบุคคลเหล่านั้น ซึ่งศรัทธานี้ไม่ใช่ธรรมดานะโยมนะ เป็นธรรมะที่สามารถทำให้บุคคลคนนั้นได้รับวิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจข้ามภพข้ามชาติ และเป็นปัจจัยแก่ความพ้นจากทุกข์ได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ องค์แห่งโสดาปัตติยังคะมีการฟังพระสัทธรรมเป็นต้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ศรัทธาเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อลูกมาบวชตามประเพณีใครตามมา พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย มาทำบุญศรัทธาเกิดขึ้นแก่เขาแล้วและศรัทธาเนี่ยมันส่งผลข้ามภพข้ามชาตินะโยมนะท่านนักเรียนอภิธรรมใช่ไหมชาวนาจิตเจ็ดขณะนี่ชาวนาดวงที่หนึ่งให้ผลในปัจจุบันชาวนาดวงที่เจ็ดให้ผลในอนาคตชาวนาดวงที่สองถึงดวงที่หกห้าดวงนี้ให้ผลต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะปรินิพพาน บวชตามประเพณี ดีไหม ดีใครอยากจะบวชทดแทนคุณมารดาบิดาบวชเลยแม่ได้บุญได้บุญแน่ๆศรัทธาที่เกิดขึ้นในใจว่าพระของเราบวชเข้ามาในพระธรรมวินัยนี้ในธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยศรัทธาตรงนั้นเกิดขึ้นน่ะยังไม่ต้องทำอะไรเลยโยมบุญเกิดขึ้นแล้วนะ อ้าว พ่อแม่มาวัด พระก็เอาวันนี้วันพระนะโยมนะรับศีลกราบพระเสร็จตอนกราบพระบุญก็เกิดขึ้นตอนสมาทานศีลบุญก็เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยศีล และตอนที่มาเนี่ย ทำอะไรบ้างถวายปัจจัยไทยธรรมที่สมควรแก่พระภิกษุสามเณร มีกับข้าวบางคนก็ไข่ทอดบางคนก็เป็นอาหารอย่างที่จัดมาตามจะหาได้ แต่ราคาไข่หนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทตามยุคสมัยนั้นๆจนตอนนี้อาจจะห้าบาทหกบาทก็แล้วแต่ สามารถทำให้เราได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือเป็นปัจจัยแก่นิพพานสมบัติอะ โยมว่าบวชตามประเพณีเนี่ยช่วยโยมพ่อโยมแม่ได้ไหมช่วยได้ช่วยได้นะอ่าจาคะเจตนาก็เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมถึงพร้อมด้วยจาคะฟังธรรมไปฟังธรรมมาเอาได้เหตุผลอีกอ่าปัญญาเกิดขึ้นทีนี้โดยไม่ต้องเข้าไปหาพระลูกชายแล้ว แม้อยู่ที่บ้านก็สามารถใส่ใจกุศลหรือทำอะไรก็ตามให้กุศลเกิดขึ้นได้เพราะปัญญาเวลาเกิดขึ้นอ่ะมันไม่เลือกสถานที่นะมันอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ฉะนั้นการบวชตามประเพณีนะ มีผลโยม ตอนเข้ามาบวชจะด้วยวัตถุประสงค์อะไรไม่สำคัญแต่บวชเข้ามาแล้วเนี่ยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหรือไม่ตรงนี้สำคัญ เพราะว่าในเถระคาถาในเถรีคาถาเข้ามาบวชในศาสนาเนี่ยด้วยหลากหลายวิธีการ บางคนอกหักถูกผู้หญิงหลอกมาบวชนะนี่แสดงว่าอกหักเนี่ยมีนะบางคนหลักลอยไม่มีงานทำเอามีบางคนคอยงานบางคนสังขารโทรมบวชตอนแก่ อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมบวชได้หมดโยมแต่บวชมาแล้วเนี่ยประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมหรือไม่ตรงนี้สำคัญ สัทธหานลักขณาศรัทธา ศรัทธาเนี่ยมีความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเป็นลักษณะ อะไรล่ะเป็นสิ่งที่ควรเชื่อ กรรมอย่างนี้เป็นต้นพระรัตนตรัยเป็นต้นเป็นสิ่งที่ควรเชื่อ หรืออีกอย่างหนึ่งลักษณะของศรัทธาคือโอกัปปนลักขณา มีลักษณะปักใจมั่นโดยไม่หวั่นไหว พอได้ยินได้ฟังสิ่งใดก็ตามที่ เรามั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นกุศลเป็นสิ่งที่มีคุณ ใจเราก็น้อมไปในสิ่งนั้น อย่างเช่นว่า บางคนบางท่านสั่งสมอบรมบารมีมายาวนาน พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกแค่นี้โยม แค่นี้เลยจริงๆนะยังไม่ได้ยินคำไหนเลยศรัทธาเกิดขึ้นแบบท่วมทับสรีระร่างกายของท่านเลยเหมือนกับว่านั่งก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่านั่งยืนก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่ายืนคือมีศรัทธาขนาดนั้นมีปีติท่วมท้นเกิดขึ้นขนาดนั้นปักใจลงไปเลยว่าบุคคลผู้นี้แหละ เป็นบุคคลที่เราจะฝากชีวิตไว้ อย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้น ศรัทธาเนี่ยมีความไม่หวั่นไหวเป็นลักษณะคือโดยประมาณนี้ แล้วคุณสมบัติของศรัทธาคืออะไร มีความเลื่อมใสมีความผ่องใสเป็นรสเป็นคุณสมบัติภาษาธนรสาภาษาบาลีนะหรือปักขันธนรสา มีความแล่นไป แล่นไปไหนแล่นไปในกุศลธรรมทั้งหลาย กุศลธรรมเนี่ยมีทานศีลภาวนา ศรัทธาเนี่ยจะแล่นไปในกุศลธรรมด้วยการให้ทานบ้างด้วยการรักษาศีลบ้างด้วยการเจริญภาวนาบ้างอย่างนี้เป็นต้น โยมลองสังเกตจิตใจของเราเวลาที่เราได้ยินได้ฟังหรือเห็นภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตาม ที่มีกิริยามารยาทมีข้อวัดที่งดงาม ท่านไม่ได้กล่าวไม่ได้พูดอะไรเลยโยมแต่เห็นแล้วเนี่ย เราสามารถบอกได้เลยว่าเรามีศรัทธา เหมือนอย่างพระเจ้าอโศกมหาราช เห็นสามเณรนิโครธ พอเห็นแล้วรู้สึกมีศรัทธาเลยเกิดความรักขึ้นในพระทัยของพระองค์เลยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเวลาที่ศรัทธาเกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยมันจะแล่นไปในกุศลธรรม พอเห็นปั๊บเป็นยังไงพระเจ้าอโศกมหาราชก็นิมนต์สามเณรแล้วก็ถวายไทยธรรมไม่ใช่เฉพาะถวายแค่สามเณรนะถวายแก่พระสงฆ์ เพราะว่าพอถวายแก่สามเณรสามเณรก็ถวายต่อถวายต่อไปเนี่ยมันเป็นปัจจัยเกื้อกูลกันอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายมีศรัทธาเนี่ยศรัทธานั่นแหละจะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยของเราทั้งหลาย และศรัทธาเนี่ยมันมีทำให้ผลปรากฏก็คือ มีการไม่ขุ่นมัวเป็นผลปรากฏอากาลุสิยะปัจจุปฐานาหรือมีความปักใจมีความตัดสินใจน้อมใจเชื่อ เป็นผลปรากฏอธิมุตติปัจจุปฐานานะก็คือน้อมใจไปว่าสิ่งนี้ มีคุณอย่างนี้อย่างนี้จริง ฉะนั้นเวลาที่ศรัทธาเกิดขึ้นในจิตในใจของท่านผู้ใด ศรัทธานั้นแหละก็จะรักษาบุคคลคนนั้น แต่ศรัทธามันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆเพราะศรัทธาเป็นสภาวธรรมอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งที่เป็นเหตุให้ศรัทธาเกิดขึ้นนั่นแหละมีศรัทธาจึงเกิดขึ้น และอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ศรัทธาเกิดขึ้นท่านบอกว่าวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา สัทเทยวัตถุปทัฏฐานา ก็คือพระรัตนตรัยเนี่ยถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลาย มุ่งน้อมใจไปนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอยู่บ่อยๆเนืองๆศรัทธาของเราจะเกิดขึ้นเป็นไป ให้มุ่งไปที่พระรัตนตรัยอย่าไปติดที่บุคคลนะโยมนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ องค์แห่งโสดาปัตติยังคะมีการฟังพระสัทธรรมเป็นต้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ศรัทธาเกิดขึ้น